เวลาเราเห็นใครในองค์กรที่แบบ ดูเข้าไปได้เร็วจังเลย มีคนคอยหนุนตลอด เคยสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่แค่ดวงหรือเปล่า จริง ๆ มันอาจจะมีกลไกบางอย่างอยู่เบื้องหลังก็ได้นะคะ เรื่องการหาคนสนับสนุนหรือว่าพี่เลี้ยงเนี่ยค่ะสำคัญมากๆเลยกับเรื่องความก้าวหน้าในอาชีพ ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้มาจากพอดแคสต์ซีรีส์เกมเงาในองค์กรค่ะ ตอนที่ 7 เขาเจาะลึกเรื่องนี้ไว้เลย วันนี้เราเลยจะมาลองดูกันให้ชัดๆว่า mentor sponsor แล้วก็ boss เนี่ยจริง ๆ แล้วบทบาทมันต่างกันยังไง แล้วเราจะสร้างความสัมพันธ์ยังไง ให้มันนำไปสู่การสนับสนุนจริงๆอะค่ะ โดยที่ไม่ให้ใครเขารู้สึกอึดอัด หรือดูเหมือนเราไปฝากตัวอย่างเดียว อะไรอย่างนี้ เอาละค่ะ มาลองคุยเรื่องนี้กันดูนะคะ
ครับผม คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลย คือต้องแยกให้ออกก่อน ว่าแต่ละบทบาทเนี่ยเขาทำอะไร Mentor หรือที่เราเรียกพี่เลี้ยงเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นให้คำปรึกษาชี้แนะแนวทาง แชร์ประสบการณ์ ช่วยเราพัฒนาตัวเอง อะไรทำนองนั้น
อืมอืมค่ะ เหมือนเป็นโค้ชให้เรา
ใช่ครับ ส่วนสปอนเซอร์เนี่ยจะต่างออกไปนิดนึง คือเป็นผู้สนับสนุนที่มีพลัง มีเครือข่าย เขาจะช่วยเปิดทางให้เรา อาจจะผลักดันให้เราเป็นที่รู้จัก หรือว่าให้โอกาสสำคัญสำคัญที่เราอาจจะเข้าไม่ถึงเอง
อ๋อ ค่ะค่ะ คนนี้เหมือนเป็นคนดันเราอยู่ข้างหลัง
ประมาณนั้นเลยครับ และสุดท้ายก็บอส อันนี้ตรงตัวคือหัวหน้างานโดยตรงของเรา ที่ให้งานประเมินผลงานเรา การเข้าใจความต่างตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันจะบอกเราว่าควรจะเข้าหาแต่ละคนยังไง และเราคาดหวังอะไรจากเขาได้บ้าง
เข้าใจความต่างแล้วค่ะ แต่ทีนี้คำถามที่น่าจะคาใจหลายคนคือ แล้วเราจะทำยังไงล่ะคะ ให้คนที่ตำแหน่งสูงกว่า หรือคนที่เราอยากให้เขาเป็นสปอนเซอร์เนี่ยเขามองเห็นศักยภาพในตัวเราจนแบบเกิดความเชื่อมั่น แล้วก็อยากจะเชียร์อยากจะช่วยเราจริง ๆ อันนี้ดูยากเหมือนกันนะคะ
คือคนที่ไม่ใช่แค่ทำงานตัวเองเสร็จนะ แต่ต้องมองเห็นด้วยว่างานที่เราทำเนี่ย มันจะไปช่วยตอบโจทย์ หรือว่าแก้ปัญหาที่เขากำลังเจอ หรือแม้กระทั่งเป้าหมายใหญ่ ๆ ที่เขาวางแผนไว้อะครับ มันไปช่วยตรงนั้นได้ยังไง
อ๋อ คือ
ต้องเชื่อมโยงงานเรากับเป้าหมายของเขาให้ได้ ถูกต้องครับ มันคือการแสดงให้เห็นว่า เออ เราเข้าใจภาพรวมนะ แล้วเราก็สร้างคุณค่าที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่เขากำลังมองหาอยู่ได้ คือถ้าเราเชื่อมโยงแบบนี้ได้เนี่ย มันจะทำให้เขารู้สึกว่าการสนับสนุนเราเนี่ย มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเหมือนกัน แต่แน่นอนครับ การสร้างความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันต้องใช้เวลา ต้องสม่ำเสมอ แสดงความน่าเชื่อถือ แล้วก็ความจริงใจด้วย ไม่ใช่แค่เข้ามาแป๊บๆ หวังผลแล้วก็หายไป
ฟังดูต้องใช้ความละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ เพราะมันมีเส้นบางๆ จริง ๆ เนาะระหว่างการที่เราพยายามสร้างสัมพันธ์ กับการที่เข้าไปแล้วดูเหมือนเรา มีแต่ความต้องการจนอาจจะทำให้อีกฝ่ายเขารู้สึกว่า เอ๊ะ คนนี้น่ารำคาญหรือเปล่า มาขออยู่นั่นแหละ อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่เลยครับ จุดเนี้ยต้องระวังมากจริง ๆ ครับ ควรเลี่ยงท่าทีที่มันดูเหมือนเราคาดหวัง หรือว่าเรียกร้องผลประโยชน์ฝ่ายเดียวชัดเจนเกินไป ลองคิดดูนะครับ แทนที่เราจะเดินไปบอกตรงๆ เลยว่า พี่ครับช่วยแนะนำผมให้รู้จักผู้บริหารคนนั้นหน่อย อันเนี้ยมันอาจจะทำให้เขาลำบากใจได้
ใช่ค่ะ ดูเป็นการโยนภาระให้เขาเลย
ครับ ลองเปลี่ยนเป็นแนวขอคำปรึกษาดูก่อนไหมครับ เช่น ผมกำลังทำโปรเจกต์ X อยู่ครับ ทราบว่าผู้บริหารท่านนั้นเชี่ยวชาญด้านนี้ พี่พอจะแนะนำได้ไหมครับว่า มุมไหนของโปรเจกต์นี้น่าจะดึงดูดความสนใจท่านได้ หรือมีประเด็นไหนที่ผมควรเน้นเป็นพิเศษครับ การเข้าหาแบบนี้มันแสดงความเคารพในมุมมองของเขาก่อน แล้วก็เปิดโอกาสให้คุยกัน แลกเปลี่ยนกัน เน้นการเรียนรู้มากกว่าแค่ไปร้องขอ
อ๋อ ค่ะค่ะ เป็นการเข้าหาที่ดูสร้างสรรค์กว่า
ครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดนะครับว่าเราจะสร้างสมดุลยังไง ระหว่างที่เราก็ต้องการความช่วยเหลือแหละ กับการที่เราต้องแสดงให้เห็นคุณค่าที่เราจะมอบกลับไปให้เขา หรือให้กับองค์กรได้ด้วย
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปให้เห็นภาพชัดๆ อีกทีได้ไหมคะว่า แก่นหลักๆ ของการสร้างเครือข่ายผู้สนับสนุนในองค์กรเนี่ยมันคืออะไรบ้าง
ได้ครับ ถ้าสรุปเป็นข้อ ๆ นะครับ 1 เลยคือ ต้องเข้าใจบทบาทที่ต่างกันชัดๆก่อน mentor sponsor boss 2 คือการสร้างความไว้วางใจ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่แค่ผลงานดีอย่างเดียว แต่ต้องทำให้เขาเห็นว่าเราเข้าใจเป้าหมายเขาด้วย แล้วเราก็ช่วยให้เป้าหมายนั้นสำเร็จได้เหมือนกัน และ 3 คือวิธีการเข้าหาครับ ต้องเหมาะสม ตรงเน้นการสร้างคุณค่าร่วมกัน เรียนรู้ไปด้วยกัน ไม่ใช่แค่เข้าไปฝากตัวหรือร้องขออย่างเดียว
ชัดเจนมากเลยค่ะทำให้เห็นภาพเลยว่ามันเป็นเรื่องของกลยุทธ์ แล้วก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ต้องสร้างอย่างมีศิลปะจริง
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งที่อยากชวนให้ลองคิดต่อนะครับ
ๆ ค่ะ
คือนอกจากเราจะมองหาว่าใครจะมาเป็นพี่เลี้ยงหรือสปอนเซอร์ให้เราได้บ้างแล้วเนี่ย ลองมองกลับกันดูบ้างไหมครับว่า แล้วตัวเราเองล่ะ ได้พยายามสร้างคุณค่า หรือว่าแสดงศักยภาพอะไรออกไปสม่ำเสมอ พอที่จะทำให้คนอื่นเขามองเห็นและรู้สึกว่า เออ คนนี้น่าสนับสนุน หรืออยากจะเป็นพี่เลี้ยงให้จังบ้างหรือยัง
อืม จริงด้วยค่ะ เป็นมุมกลับที่น่าคิดมาก
ครับ เพราะสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ที่ดีไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม มันต้องการการให้และรับเสมอครับ มันถึงจะยั่งยืน